เวลาที่เราลองใจเย็นครับ มารู้สึกมาทำให้เกิดความรู้สึกว่านี่ชีวิตของฉันเองนะ ฉันจะทำกับมันยังไงก็ได้ คือต้องไปลองก่อนนะครับ ถึงจะรู้ จากนั้นครับ การที่เรามาลองอยู่ด้วยกันนะครับ คนเรานะครับที่จะมาเจอกัน แล้วเรามาร่วมรู้สึกร่วมกันว่า นี่คือชีวิตของพวกเรากันเองเลยนะ เราจะทำกับมันยังไงดีล่ะ การที่เราใจเย็นๆ แล้วรู้สึกแบบนั้นจริงๆ แล้วค่อยๆปรับให้มันเป็นตัวเลือกไปในทิศทางที่มันจะดี จะเลือกแบบใดก็ได้ครับ ผมพูดตรงๆแล้วกันนะครับ ผมเหมือนกับสับสน แล้วก็ค้นหามาทั้งชีวิตนะครับ ในการทำให้ชีวิตตัวผมเองดีขึ้น ครอบครัวสังคม สิ่งต่างในระดับต่างๆดีขึ้น ก็ค้นหามาตามประสาของคนที่รู้บ้างและไม่รู้บ้าง จนมาถึงตอนนี้แหละนะครับ ผมยินดีที่จะจะมาทดลองทำตามหน้าจอนี้ และอยากลองร่วมนะครับ ร่วมทำตามหน้าจอนี้กับใครบางคนหรือมีวิธีการที่ดีกว่า แน่นอนครับมันมีแค่สามข้อ แต่ในรายละเอียดนะครับ มันจะเกิดขึ้นหลากหลาย แต่มันมันไม่ได้เยอะนะครับ แต่มันคือลักษณะที่ว่ากับตัวเลือกตรงหน้านี้ กับห่วงนี้ของชีวิตเนี่ย มันไม่เยอะหรอก แต่ถ้าเอาทุกสถานการณ์มันก็จะเยอะ แต่ในชีวิตของเราเนี่ย เราอยู่กับห่วงเดียว ห่วงนิดเดียวกับตอนนี้ของชีวิตแค่นั้นเองครับ ความสำคัญมันอยู่ที่ว่า ห่วงนี้ของชีวิตที่ดี พอห่วงต่อไปมันก็ดี ชีวิตเรามีสิทธิ์ที่จะดียิ่งขึ้น เมื่อห่วงชีวิตของเราเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัญญาพลังชีวิตสิ่งดีๆต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ก็จะดียิ่งขึ้นได้ง่ายนะครับ ซึ่งผมทำอยู่แค่สามข้อตามหน้าจอนะครับ หยุดก่อนคือเลยครับ ก่อนที่ผมจะไปทำอะไรสักอย่าง ผมหยุดก่อนแล้วก็ดูก่อน แล้วเลือกให้ชัดเจนว่าผมจะทำอะไรต่อไปไม่สับสนกำลังจะเดินนะกำลังจะตื่นนะจะตื่นให้ดียังไง แล้วในการตื่นของเรานั้น ในการที่จะทำงานต่อไปของเรานั้น มันมีพลังดีไหม พลังกายอ่ะถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่อากาศไม่ดีนานๆนะครับ พลังกายอาจจะเสียอ่ะปรับยังไง ล้างหน้า สูดหายใจเข้า เอาลมหายใจออกให้หมดปอดนะครับ การที่เรารู้ว่ากิจกรรมที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้เนี่ย มันช่วยให้เรามีความชัดเจนในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น อย่างอย่างเอายกตัวอย่างง่ายแล้วกันนะครับ ผมจะหยิบรีโมทมาเปิดทีวีดู การที่เราดูทีวีไปยาวๆเนี่ยมันจะส่งเสริมให้เกิดการมีพลังดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งการตอบคำถามในการจะเลือกของผมเนี่ย โดยปกติแล้วผมตอบไม่ได้ผมต้องหยุดก่อนทุกท่านครับวิดีโอนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิดีโอที่จะมาสอน นะครับแต่ผมนำมาบอกดักไว้หลังจากที่ผม เขาเรียกว่าเจอปัญหาแล้วก็เราก็แก้นะครับแต่เราเหมือนกับจมอยู่กับปัญหาแต่พอเรา หยุดสักพักหนึ่ง เรามามองดูอ๋อชีวิตของเราเนี่ยการตั้งตนของเราเนี่ยการที่เรามีความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันสำคัญกว่า แล้วจะรับมือยังไงล่ะครับ ก็อยากให้ทุกท่านตอบว่า มันมีหลายวิธีนั่นแหละแต่สำหรับผมนะครับ เอาแบบที่ง่ายที่สุดและลงทุนน้อยที่สุดก่อนก็คือการที่ตอนนี้เนี่ยหยุดก่อน อะไรจะทำชัดเจนไม่สับไม่สับสนตัวเลือกเนี่ยชัดเจนไม่สับสนจากนั้นครับ ให้มีพลังดีก็คืออารมณ์ความรู้สึกการนึกคิดที่ดีนะครับพลังขับเคลื่อนที่ดี ต่อตัวเลือกกับสิ่งที่เราเลือกนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันไม่ต้องเสียเงินสักบาทมันทำได้เลยแต่การที่ต่อไปเนี่ย เราจะอยู่ในสังคมที่ดีจะมีกิจการที่ดีจะมีเกมชีวิตที่ดีจะมีละครชีวิตที่ดีก็หลังจากนี้แต่ เราก็จะไม่พลาดเพราะว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราหยุดก่อนแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่เคยนะครับเคยเตะฟุตบอล ได้ เตะเตะได้ถูกต้องอ่ะ เตะแล้วลูกบอลเข้าประตูบ่อยๆ เขาก็จะเตะฟุตบอลเข้าประตูได้ง่าย แต่คนที่ไม่เคยฝึกก็จะไม่ได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าทั้งสามข้อนี้เนี่ยคนที่ทำครั้งแรกๆอาจจะงงอาจจะรู้สึกว่า มันใช้ไม่ได้ แต่ผมมาบอกดักไว้คือการที่ผมทำวิดีโอมาเยอะเนี่ยบางคนไปดูวิดีโอเดียวไม่เข้าใจ แต่การที่ไปทำมาเยอะมันจะตกผลึกมาตามลำดับซึ่งผมเองครับตกผลึกจนสามารถ มา มาจัดการกับตัวเลือกตรงหน้าได้แล้วการจัดการกับตัวเลือกตรงหน้าได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นก็คือการที่เราจะทำอะไรไปเนี่ยหยุดก่อน ดูให้ชัดเจนไม่สับสน และ มันมีพลังดีไหมมันจะเป็นพลังดีไหมแค่นั้นเองครับสบายๆครับเราก็ ดีใจนะครับที่ เขาเรียกยังไงอ่ะเขาเรียกว่ามันเคยมีบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเลยนะเขากำลังคิดค้น ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งน่าจะเป็นอาหารหรือตัวยาหรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ไอ้พวกสบู่อะไรพวกนี้นะครับ จำไม่ได้จริงๆแต่ประเด็นของมันก็คือเขาพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้นอย่างจริงจังแต่ผลลัพธ์ที่ได้ มันกลับกลายเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ต้องการมัน นะครับเคยมีมาแล้วนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่ ผมก็ยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าผมค้นค้นหามา ทั้งที่ในวันที่ผมไม่รู้ในวันที่ผมสับสน ในวันที่ผมผิดพลาดในวันที่ผมไม่ใช่คนดี และวันนี้ครับ ก็วันเดียวหลังจากที่ค้นค้นพบคือไม่ถึงวันหรอกไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ค้นพบ ในวิดีโอหมายเลขสี่สิบสองและสี่สิบสาม ในวันที่เจ็ดนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมก็ค้นพบการเล่นง่ายๆกับทุก ฉากกรรมตรงหน้ากับทุกห่วงนี้ตอนนี้ของชีวิต แล้วทำอยู่บ่อยๆมันก็จะคล่องมันเหมือนกับคนที่ อยู่ดีๆหยิบตะกร้อขึ้นมาแล้วก็มาเดาะทุกวันเขาก็จะเดาะตะกร้อได้ดีแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่ต้องเชื่อผมว่าต้องหยุดก่อนชัดเจนไม่สับสนมีพลังดีแต่ผมบอกว่า สูตรอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของท่าน ซึ่งท่านทำแล้วเนี่ย มันครอบคลุมทั้งชีวิตแล้วมันทำให้การเงินของท่านมากขึ้นมีความสุขมีความสำเร็จมีเพื่อนมีญาติมิตรที่ดีมีชีวิตที่ดีสามารถที่จะเผชิญกับฉากกรรมตรงหน้าได้โดยที่เราไม่พ่ายแพ้มัน ได้โดยที่เราได้รับประโยชน์กับมันอย่างต่อเนื่องผมเองครับก็เพิ่งค้นพบได้หนึ่งนาทีปุ๊บ ผมก็มาพิมพ์ในคอมพิวเตอร์แล้วก็มาอัดจากนั้นก็จะ แต่งตัวครับ ไป ทำกิจกรรมในส่วนที่เราต้องไปทำ นะครับคือตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกว่า ญาติครับไม่ใช่หยุดก่อนชัดเจนไม่สับสนและพลังดีแต่เป็นสิ่งที่ท่านสามารถ นำมาใช้กับชีวิต ภาพรวมของชีวิตของท่าน แล้วยิ่งใช้ก็ยิ่งคล่องยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งและยิ่งดียิ่งขึ้นเพราะอะไรครับมันคือชีวิตของท่านเองแต่ที่ยอดเยี่ยมคืออะไรครับ การที่เรามาร่วมเล่นกลายเป็นยิ่งร่วมเล่นก็ยิ่งเก่งและร่วมได้รับในสิ่งดีๆเป็นรางวัลของพวกเรา นี่คือทางเลือกของชีวิตที่ทุกคนครับ สามารถที่จะเลือกได้